ที่เรื่องน่ายินดีของสาวมัดหมี่พิมดาวนะคะ เตรียมสละโสดด้วยวัย 26 ปีนะคะ แล้วก็ข้ามไปอัปเดตอาการป่วยของเขาทราย กาแลคซี่ ที่เพิ่งผ่าตัดนิ่วไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ
เศรษฐา ศิระฉายาศิลปินแห่งชาติพร้อมด้วยอรัญญานามวงศ์คู่ชีวิต เข้ารับรางวัลทูตความดีศรีวิสาขบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก ประจำปี 2558 จากเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีดร.บุ๋มปนัดดา พิธีกรคนสวยจากรายการตกมันส์บันเทิง นิโคล เทริโอ ต่ายเพ็ญพัก อุ๋มอาภาสิริ รวมถึงว่าที่เจ้าสาวมัดหมี่พิมดาว และอดีตนักมวยเจ้าของแชมป์มวยโลก เขาทราย กาแลคซี่ ก็มาร่วมรับรางวัลในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งเขาทรายยังเผยถึงเรื่องสุขภาพหลังเข้ารับการผ่าตัดนิ่วที่ท่อและถุงน้ำดีเมื่อกลางเดือนก่อน และพักฟื้นที่โรงพยาบาลนานถึง 10 วันว่า ตอนนี้ร่างกายกลับมาแข็งแรง 100% แล้วล่ะค่ะ
เป็นนิ่ว ในท่อน้ำดีแล้วก็ในถุงน้ำดีด้วย ผ่าตัดถึง2 ครั้งเขาคอเคยเป็นมาก่อนมันน่าจะมันเนื่องจากอาจจะเป็นฝาแฝดหรืออะไรมันก็เลยเป็นด้วยกันใช่ครับ แต่ก็ดีแล้วหายตอนนี้หายดีแล้วร่างกายก็เดี๋ยวจะกลับมาฟิต firm เหมือนเดิมอาจจะชกให้ดูก็ได้ไม่แน่
หมอให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
<laughs> ก็ระวังเรื่องทานของมันๆนะครับ ก็ อย่างน้อยอย่างอื่นก็ทานได้ปกติทั่วไปครับผม
เขาทรายยังบอกอีกว่าต่อจากนี้ไปจะดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นเพราะอยากสร้างความสุขให้แฟนละครผ่านหน้าจอทีวีไปอีกนานๆค่ะ ขณะที่สาวมัดหมี่ก็เผยถึงข่าวดีเตรียมจูงมือหนุ่มสัว แฟนหนุ่มที่คบหากันมาราวปีครึ่งลั่นระฆังวิวาห์ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ หลังฝ่ายชายไปสู่ขอกับคุณพ่อของเธอด้วยตัวเอง ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่ะซึ่งว่าที่เจ้าสาววัย 26 ก็บอกว่าแม้หลายคนจะมองว่าเธอยังเด็กไปสำหรับการแต่งงาน แต่มัดหมี่กลับมองว่าเป็นช่วงวัยที่เหมาะสมแล้วล่ะค่ะ